เราหลงทางค่ะ ไม่แนะนำเลยนะคะที่จะให้ไปทางนี้ ห้ามเด็ดขาด
ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แนนก็จะพาไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ เราจะพาไปเที่ยวศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางนะคะ เราจะพาไปดูดอกซากุระเมืองไทยหรือที่เราเรียกกันว่าดอกพญาเสือโคร่งนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะไปนะคะ เราขึ้นไปทางอำเภอแม่วางนะคะ ซึ่งทางเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นทางที่ใกล้และคิดว่าน่าจะถึงเร็วที่สุด แต่ปรากฏว่าที่เราไปเจอก็คือถนนมันแคบมากๆเลยนะคะ แทบจะเป็นเลนเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็เราจะไปเจอกับ พอดีว่าเราไปวันอาทิตย์ แล้วเราก็จะเจอกับรถที่เยอะแยะมากมายค่ะ แล้วมันอันตรายมากนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับเนี่ย ไม่แนะนำเลยนะคะที่จะให้ไปทางนี้ ห้ามเด็ดขาดค่ะ ซึ่งทางเนี้ยเราก็จะผ่านกับปางช้างต่างๆนะคะ แล้วก็มีจุดล่องแพให้กับนักท่องเที่ยวที่ เอ่อ ทางขึ้นดอยนั่นเองค่ะ พอขึ้นไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะพบว่าสัญญาณมือถือมันหายไปค่ะ แล้วเราก็จะดูแมปไม่ได้นั่นเองค่ะ เราหลงทางค่ะ พอมาถึงจุดแยกตรงเนี้ย เราหลงทางขึ้นไปข้างบน แล้วที่สำคัญคือเราหาจุดกลับรถไม่ได้ เราต้องขึ้นไปเรื่อยๆจนหาจุดกลับรถได้ค่ะ พอกลับรถลงมาปุ๊บ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายมานะคะ เอาพอกลับกลับรถมาเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ พอเลี้ยวขวามาเนี่ยเราก็จะตรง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 ไปจนสุดค่ะ ซึ่งกว่าจะถึงนะคะ เราก็เลยตัดสินใจอีกรอบนึงว่าขากลับเนี่ยขอกลับเส้นทางปกติค่ะ จะไม่กลับเส้นทางนี้อีกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางนะคะ เราขึ้นมาดูดอกซากุระเมืองไทยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าดอกจะสวยขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราเข้ามานะคะ เราก็จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนว่าเรามาทำการนอนที่นี่หรือว่าแค่ไปกลับนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนสำหรับดอกไม้ที่มีการปลูกไว้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ข้างในพอเดินไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มเจอกับดอกพญาเสือโคร่งนั่นเองค่ะ วันที่เราไปนะคะ เป็นวันอาทิตย์ ดังนั้นน่ะก็จะมีคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะลักษณะของดอกนะคะ ก็บางต้นเนี่ยจะเริ่มเหี่ยวไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาก็เป็นปลายเดือนมกราคมแล้วนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็วันนี้เรามากันในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ตอนนี้ดอกก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ เป็นดอกพญาเสือโคร่งค่ะ ที่สวยงามบานสะพรั่งอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ยังไม่ร่วงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมาปลายเดือนมกราแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าดอกจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดินไปตรงหน้าได้ก่อน บซันเจน ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่แล้วนะคะ เราเดินเข้ามาจากจุดลงทะเบียนเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตรด้วยกันนะคะ ก็จะไปอยู่ในจุดที่เป็นต้นดอกพญาเสือโคร่งเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ดอกค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแนนถ่ายรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ มาดูบรรยากาศกันนะคะว่าสวยขนาดไหน นี่เลย มาดูฝั่งนี้กันค่ะ ว้าว ค่ะ เราก็เที่ยวกันมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับกันแล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาที่เชียงใหม่นะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ในปีหน้านะคะ ปีนี้น่าจะไม่ทันแล้ว ก็ปีหน้าเนี่ยก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ที่ขุนวางค่ะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ นี่เลยค่ะ มาดูดอกซากุระเมืองไทยกันค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย